สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะ บ่ได้เปิดบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมือแล้วนะคะพี่น้องคะวันนี้เราก็จะไปทำธุระให้บอสเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะห้องก็จะไปซื้อของนะคะเพราะว่าเป็นงานวันเกิดบอสนะคะ บอสเป็นจะทำโรงทานนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มากับพี่นุชนะคะเพราะว่าเอ่อตัวติดกันมันเป็นต้องโกอ๋อไม่ใช่นะคะทุกคนค่ะก็คือมาเป็นเพื่อนพี่นุชนะคะ มาซื้อของซอยพี่นุชนะคะ นี่ สาวสร้าง
สวัสดีค่ะ
ทุกวันแท้เอาก็โดนแท้
ตรวจหยังขาเค้ก
ปกติลงไปก็จะได้เลยแบบ
บ่แม่นถ้าอันเอาเพิ่มเทียนแหมโอ้ผิด
ซื้อเท่น้ำติ
อืม
โอเคนะคะ
ไอ้บอดเป่าซั่น
ไอ้บอสบอสสกอตกับเจ้าสิมา
แบบจังขัง
โอ
จังกิน
้ โอเคค่ะจะไปกันเลยนะคะ แล้วก็รอชมว่าเราสองคนจะได้ของขวัญอะไรให้บอสนะคะ
แอม ตัวเลขเพิ่งก็ได้ของขวัญให้บอสที่กันธนาคาร
เป็นกระเป๋านะคะ
เป็นกระเป๋านะคะพี่น้อง
แบบน่ารักน่ารัก
เพิ่นเบิ่งไว้ตั้งแต่ผ้าแม่ยุ่ยมาล้างรถตั้งแต่รอบก่อนๆพุ่น
รักรักรักบอกว่าทาข้าวนึงเด้อเลยมา
ก็เป็นกระเป๋า
มาดูไว้ตั้งแต่นานแล้ว
นะคะ
นี่เป็นแบบ
เป็นงานเป็นงาน handmade อะพี่น้อง
นี่เป็นแบบ
เขาเขาเขาอ่าเขาเอิ้น handmade เด้เนาะ ประมาณนี้นะคะ
ใช่ใช่
ก็มารับมาเอาแล้วนะคะ สวยนะคะ ก็สิให้บอสเพิ่นว่าซั่นหนูก็เลยบอกว่าบอสน่าสิมักอยู่ดอกหนูแล้วมักไปน่ะมักใบใหญ่ๆแบบใส่ของได้หลายนะคะ พี่น้อง พี่น้องก็อย่าเพิ่งดราม่าว่าบ่เอ่องานวันเกิดอ่าบอสบิ๊กนุชคือบ่ได้ให้อิหยังเลาบ่แม่นบ่ได้ให้เด้พี่น้องนุชให้เพิ่นอยู่ซื้อเสื้ออยู่ห้างให้แต่ว่านุชบ่ได้ถ่ายคลิปก็สิว่าเห็นลงคลิปอ่าให้ของขวัญบอสเนาะ
เราก็
ให้ของขวัญพี่แพรแต่เออ เป็นอันงานวันเกิดนั่นบอสบิ๊กจ่ายมาเมื่อกี้นี่คือบ่เห็นหนูถ่ายคลิปลง เพราะว่า มื้อเพราะว่าหนูสั่งของมามันมาช้าหนูก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่ามันห่างจากวันเกิดบอสเลาดนนะคะหนูก็เลยของมาแล้วก็เลยเอาให้เพิ่นเลยนะค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าอันนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าสั่งสั่งมาถึงวันเวลาพอดีนะคะ พี่น้องโอเคนะคะ พี่น้องก็อย่าเพิ่งด่ามากันเด้อจ้า ตอนนี้เราซื้อของแล้วเรียบร้อยเราสิไปซื้อขนมซื้อนมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้วพอไปหอสี่โมงบอลก็สิแจกสี่โมงนะคะ โอเคเดินทางกันเลยจ้า
ตอนนี้พี่รุนเพิ่นกะไปจ่ายตังค์นะคะทุกคนไปจ่ายเงินแล้วก็นี่นะคะ คือเราจะเอาขึ้นรถเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นคนขึ้นรถให้นะคะ ก็จะมีนมมีขนมนะคะ มีหลายมากเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือบอลเป็นสั่งมานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปขนของกันเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง แม่ยุ้ยบอกว่าคือบ่จับสามสิบห้าปีว่าซั่น
บ่เป่าดอกเนาะโควิด
เอ๊ะ เออว่าเป็นหยังโอเค ของขวัญมีของขวัญให้อีกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้หลังจาก
หยิบก่อน เจ้าของหยิบก่อน
เจ้าของหยิบก่อนแมันบอ
หยิบก่อน
อ่าลูกทีมตาม
แม่
แม่แม่บอกว่าอร่อยมากแซ่บ
ไม่อยู่แล้วยัง
อีแม่บอกข้าว
เอาบักพร้าวบ่
อีแม่
บักพร้าวแซ่บ
เป็นชิ้นเล็กๆมาแจกด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้แม่ยุ้ยกำลังแจกเลยนะคะพี่เอก็กำลังแจกพี่เอแจกขนมนะคะแจกขนม ขนมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่แมสทุกคนด้วยนะคะทุกคนคะคือป้องกันโควิดพร้อมนะคะ ใส่แมสพร้อมนะคะบอดกับพี่ยุ้ยก็แจกหมวกแจกเอ่อผ้าถุงนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะปัจจุบันอันเพิ่งก็เฮ็ดลงทานนะคะเพิ่งก็เฮ็ดเป็นข้าวมันไก่ตอนนี้เพิ่งก็เป็นแม่ค้าแล้วนะคะแม่ค้าขาย แม่ค้าแจกกันลูกชิ้นซอยกันนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะ คนเยอะมากทุกคนแต่ว่าเราก็ป้องกันโควิดเหมือนกันนะคะเท่ากับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆนะคะที่มาถ่ายเบิ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะหลังจากที่ตัวเล็กนะคะ เอาเอ่อของไปให้บอสแล้วนะคะ ทุกคนอาจหลายๆคนนะคะ อาจจะเห็นในคลิปพี่โน้ตแล้วนะคะว่าตัวเล็กซื้ออะไรให้บอสนะคะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆให้นะคะ แต่ว่าตัวเล็กบ่อยทายตอนที่ตัวเล็กเอาเอ่อของให้บอสนะคะ ว่าตอนคนเยอะนะคะแล้วก็เกรงใจผู้ใหญ่เพื่อนพร้อมนะคะ ตัวเล็กก็เลยให้มือให้เอ่อให้มือว่าสัตคือเอ่อเอาของให้บอสเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวเล็กกะ พาไปชมบรรยากาศนะคะ พาไปชมบรรยากาศซื้อของให้บอสเลือกของนะคะ ถึงจะไม่มีมูลค่ามากแต่เราให้ด้วยใจนะคะกับกับเด็กคนหนึ่งนะคะพี่น้องที่เพิ่นรับเข้ามาทำงานในวงนะคะ <coughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนจะพ้นสภาพในการเป็นเอ่อ พนักงานหรือเป็นเอ่อแดนเซอร์ในวงนั่นสินะแต่เพิ่นก็ยังดีที่แบบว่า หาเอ่องานให้ทำอืมไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นสินะก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนเลยนะคะที่เอ่อ ติดตามเรานะคะแล้วก็โอนมาแรงใจให้ตัวเล็ก <coughs> มาตลอดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็บอสเพิ่นก็ได้พาไปทำบุญนะคะ ก็คือเห็ดลงท่านที่บอสเพิ่นลงคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากบอสเพิ่นก็ไปให้อาหารป่านะคะนุเอ่อตัวเล็กกับพี่นุ่นก็ได้ไปซื้อของให้บอสนะคะ เป็นพวกขนมนมนี่สินะพี่น้องนะ ก็เลยมาช่วยกันแจกแล้วเราสองคนนะคะ ก็เอ่อมีเค้กเป็นแบบว่าเป็นเบรกเล็กๆนะคะ มาแจกเด็กๆนะคะ ทุกคนค่ะมาแจกเอ่อผู้ใหญ่เอ่อผู้เฒ่ากันสินะพี่น้องเพื่อก็ชอบถึงใจนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะและอีกอย่างก็คือตัวเล็กเป็นคนขี้อายที่แบบว่า อันอายที่แบบว่าจะแสดงออกแบบว่า คล้ายๆว่า แสดงออกแบบเอ่อต่อคนเยอะๆเออสินะคือเป็นคนเอ่อบ่น้ำตาตื้นจังซี่นะเห็นหยังก็สิแบบเขารู้สึกรู้สึกแบบเออนี่ก็สิไห้จังซี่นะก็จังมื้อไลฟ์สดที่บอสเพิ่นเซอร์ไพรส์งานอันอันขอแต่งงานนะคะตัวเล็กก็ไห้เด้เอ่อบอสนะคะบอสพยาบาลฟินแลนด์นะคะเพิ่นก็ท้วงนะเพิ่นก็ซี้ใส่ตาตัวเล็กไงจังซี่ก็ว่าหึเธอนี่เซาไห้ก่อนนะที่จริงเป็นคนที่แบบว่าตื้นตันใจหยังคือสิไห้ออกมาอย่างเดียวนะคะก็บ่กล้าเว้าหยังกับบอสหลายนะคะก็คือจะเอ่อทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าอย่างตีเพราะยุคนี้ยุคโควิดเนาะ อีกอย่างเราสิไปหาสมัครงานทางอื่นมันก็ยากทั้งจะตรวจโควิดทั้งจะโน่นนี่นั่นก็ลำบากนะคะทุกคนค่ะ ขนาดอยู่กรุงเทพเขาเจ้าก็ยังติดหลายนะคะตัวเล็กก็เลยเลือกที่จะอยู่บ้านนะคะคือเลือกที่จะทำงานกับบอสนะคะเลือกที่จะอยู่บ้านเพราะว่าก็อยู่ใกล้บ้านพร้อมนะคะขนาดแบบว่าโควิดเยอะเนาะพี่น้องเนาะตัวเล็กก็ยังมีเงินส่งให้ครอบครัวมีตังเก็บนะคะบ่ได้แบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยจังซั่นซี้ก็ดีที่บอสเพิ่นหยิบยื่นงานให้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะอย่างเช่นเอ้ยอย่างเช่นว่าซั่นอย่างเช่นไลฟ์สดนะคะแล้วก็อย่าง ฝึกตฝึกเจ้าของไปนำก็คือตัวเล็กบ่เคยจับไมค์ร้องเพลงนะคะ ถามว่าตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นมากเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือเคยร้องร้องกับหมู่ร้องร้องเล่นหัวซื่อบ่ได้ร้องบ่ได้บ่กล้าร้องใส่ไมค์เพราะว่าเป็นคนตกใจเสียงเจ้าของเพราะว่าเสียงตัวเองบ่ได้ดีแล้วก็บ่เคยร้องเพลงพร้อมนะคะขนาดครูสอนร้องเพลงอยู่โรงเรียนก็ยังแบบว่าเออยังขอครูว่าหนูร้องไม่ได้นะคะก็ครูก็ให้ร้องให้ฟังก็แสดงก็บ่ได้ก็ครูก็บ่ให้ร้องจังซี้นะครูก็เข้าใจแล้วตัวเล็กมาอยู่นี่คือได้ฝึกเจ้าของให้กล้าแสดงออกมากขึ้นปกติจะเห็นแต่เอ่อเต้นอย่างเดียวแต่เต้นอย่างเดียวก็เลิศแล้วเด้ ก็ยังขนาดว่าเลิศแล้วยังคิดว่าเจ้าของนี่บ่บ่ยังยังบ่เฮ็ดยังเฮ็ดบ่เต็มที่ยังแบบว่า ยังบกพร่องจังซี้นะยัง entertain คนเบิ่งบ่ทันแบบให้มัน อันนี้กว่านี้จังซี้นะอันนี้คือความรู้สึกของ <coughs> คือความรู้สึกของเฮาในในตัวเฮาที่เฮาเต้นนะคะเพราะว่าเราไลฟ์สดในเอ่อ ไลฟ์สดในกลุ่มปิดเนาะมันก็จะแนบแต่กล้องจังซี้นะเฮาก็จะบ่ฮู้ว่าคนเบิ่งเป็นจั่งใดรู้สึกจั่งใดจังซี้นะแต่พอเรามาดูก็เออก็โอเคนะคะก็แบบว่าเพิ่นก็เม้นมาโน่นนี่นั่นก็บางคนก็ทักแชทมายิ้มดีน่ารักพัฒนาขึ้นเยอะนะตัวเล็กเอ่อทุกวันนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยมีทั้งยิ้มมีทั้งเต้นดี entertain เลิศอีหลีเพิ่นก็อันนี้คือ เอฟ ซี เพิ่นทักมานะคะอันนี้ตัวเล็กบ่ได้บอกขึ้นมาเองเด้พี่น้องค่ะ ก็อีกอย่างคืออยู่นี่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะมากนะคะทั้งการพูดการอะไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะที่แนะนำเขามานะคะก็คือมีแต่สิ่งดีๆที่เพิ่นแนะนำเขามานะคะคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย